นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาพระรัตนตรัย อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ มะเมตตา จะ มหาราชา อะเมตตา จะ มหาราชา อุเมตตา จะ มหาราชา สัพพสิเนหา จะ ปูชิตา สัพพสุขัง มหาลาภัง ราชโกธัง วินาศสันติ ชนาโกธัง วินาศสันติ สัพพโกธัง วินาศสันติ